เฮ้ยไฟเลี้ยวมึงไม่เปิดวะเฮ้ยเขาไม่แถมไฟเลี้ยวมึงหรอไอชิบหายมึงลงมาคุยกับกูเลยนะลงไป
อย่าไปเลยพี่นะ ข้างนอกมันอันตราย เราไม่รู้ด้วยว่าคนในรถมันเป็นใครอ่ะ
รู้จะลงไปสั่งสอนมันนี่ไงว่าทำไมมันไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
แต่เรามีลูกอยู่บ้านนะพี่ อย่าไปทำอะไรแบบนั้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้อะคนอย่างเงี้ยปล่อยไว้ในสังคมเดือดร้อนเดือดร้อนชาวบ้าน ต้องเคลียร์ ไปหน่อยวะเฮ้ย
อย่าลงไปเลยนะพี่ นั่นไงมันลงมาแล้วน่ะไปเร็ว ไปลงเลยลุกไป ไปเร็วมาเปิดประตูให้
คุยได้มั้งเจรจาได้
ไม่เจรจาแล้วจังหวะนี้ใจเรามันมาแล้วอ่ะปลุกพลังออกมาเลยลงเลยเร็วเอาหัวโง่จะโง่เอาไปด่า
เฮ้ย มาข้างนอกนี่มาลงมา
ลงไปเคลียร์เลยเขาเรียกแล้วน่ะ
นี่เลย มีอะไรมาคุยนี่มาทำไมปัญหามากเลยเมื่อกี้อะไรโวยวายอะไรในรถ คุยนี่ ทำไม ไปดิไปเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวไปนั่งรถกับพี่ดิ
เป็นไงบ้างพี่
โอ้โหยับเลยพี่ลงไปสาวไม่ยั้งเลยรีโวจำจนตายทีนี้ร้องอวดโอยว้า พี่ก็โอ้โหซัดมัน
อุ้ยผัวกูภูมิใจแท้วะสุดยอดเลยพี่หนูไม่ผิดหวังในตัวพี่เลยอ่ะ
ร้องอวดโอยเลยขอชีวิตอย่านะพี่อย่าทำผมเลยนะครับอย่า
พี่
แล้วมึงไม่บอก
มีอะไรเปล่ายังไม่จบอีกเหรอ
เออ เดี๋ยวไงพี่
มึงก็บอกเขาไปสิพี่แบบที่มึงเล่าเมื่อกี้
ว้ามาดิ
คืออย่างงี้ครับพี่ คือ พี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวครับ
เอ้าแล้วมึงไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ มึงขอโทษเขาเลยนะ
ขอโทษครับพี่
พูดกันดีๆก็ได้ไม่ต้องใช้อารมณ์ พี่อะคนจริงนักเลงพอ เรื่องแค่นี้พี่รับผิดชอบได้อยู่แล้ว
แล้วไงต่อครับพี่ ผมไปได้ยังครับ
ไป ครับ
พี่ว่าปัญหาไฟเลี้ยวมันก็ส่วนหนึ่ง แต่พี่ว่าปัญหาเรื่องสติอารมณ์มันก็อีกส่วนหนึ่ง เราจะใช้กำลังไปทำไม ในเมื่อใช้สติง่ายกว่า
สวิตช์เปิดมันก็ไม่น่ายากนะ
ไม่ยากครับใช้มือ
เพราะขับรถเป็นอยู่ใช่แต่เราก็พยายามอย่าลืมอย่าเล่นโทรศัพท์อย่าอะไรหลายๆอย่างไม่งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ใช้สติ ทำให้ง่ายเข้าไว้ ให้เหมือนที่ vonchy เขาทำให้เรื่องสิว เป็นเรื่องง่าย vonchy Skin Defender Advanced Concentrate Serum คัดสรรสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศที่ดูแลเรื่องสิวเป็นหลักลดความมันที่เป็นสาเหตุของสิวลดรอยดำรอยแดงจากสิวช่วยให้ผิวชุ่มชื้นที่สำคัญผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง อย่าลืมนะครับ vonchy เรื่องสิวเรื่องง่าย